สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องฮอนรถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้พามาเบิงมารีวิวฟอร์ดห้าพันหกแปดสองเพาครับ ไปกอเพาหนามาครับ เป็นปั้นคาง แซด เอฟ ครับ กอมา อดีตเคยเป็นเพาเดียวมาก่อนครับ เครื่องที่หนึ่งครับเสื้อเรียบ นี่ครับ ปั๊มแถวปั๊มแถวครับ เกียร์ห้าพันครับ ที่หนึ่ง ได้ก็เป็นห้าพันครับ แต่ว่าแปลงผมแปลงใน ขากองมาใหม่ครับ แต่ก่อนกองมันติดอยู่ปั๊มทางในครับ เวลา ไอ้หางยกบ่ขึ้นหรือว่ามีเศษเหล็กเศษหยังไปตันมันมันต้องเลยเปิดฝาให้ตลอดไหมครับ ก็เลยแปลงง่ายขึ้นมาพี่ครับใส่แก๊สเจาะ แล้วก็ต่อขึ้นมาครับใส่ได้การเลยครับ ฝาสูบหกพันหกครับ ฝาสูบหกพันหกครับ นี่ครับ ใส่ดีใส่ทนครับ แห้งครับ แปลงมาแล้วก็ได้ครับ เครื่องที่หนึ่งขอเวียง สี่จุดสี่ ครับเพราะว่าเฮ็ดเครื่องมาแล้วรอบนึงเฮ็ดเองครับ บอกสักข้างเปลี่ยนไหมครับตัวเก่าซ่อมบ่ได้ครับน้ำมันหัวออก ซ่อมบ่อยู่เลยครับ นี่ครับที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่งครับ ขาคัด แปลงไงครับซื้อใส่ไหมครับ ตัวเก่ามันแข็งครับเหยียบ ใส่เบิดมือบ่ได้ครับตัวเก่า ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่นิ่มครับเนี่ย เอามือกดกันยังไงเลยครับ นิ่มครับ ใส่เบิดมือกับบ่เมื่อยครับ นี่ครับ อันนี้ผมบ่ตัดครับผมต่อใส่เลยครับ ถ้าอยากใส่ระบบเก่าเอาก็เอาขาเก่ามาใส่ครับนี่อยากใส่แบบนี้ก็ได้ครับ ยังไม่มีปัญหาครับ นี่ครับการใบมีดแปลงไหมครับ แปลงไหมครับนี่ทางออกขาตรง นี่ครับ หลังคาเฮ็ดไหมครับเฮ็ดเองครับ ติดไฟใส่ ครบเรียบร้อย น้ำคืนจังหุงครับเฮ็ดงานได้ ง่ายครับเดี๋ยวเห็นง่าย ผ่านหาใบยี่หกครับ ยาวหกนี่บ่ย่านครับผ่าน กระบอกยกไส้ติดไหมครับ แต่ก่อนยกเครื่องปลูกบ่ขึ้นเลยครับแต่ก่อน ใส่ไว้เต็มๆนี่ยกบ่ขึ้นเลยครับเร่งเครื่องแปรตายก็บ่จะขึ้นครับ พอมาใส่กระบอกยกไส้ เครื่องแทบจะบ่ได้เร่งครับยกขึ้นดีเลยครับอ้อยเต็มๆนะครับ ครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับใส่ดีครับ แปลงมาแล้วแห้งครับ ไปด้วยกัน ปั๊มเขาผมกับแปลงมาใหม่ครับใส่ปั๊มหกพันหกครับ เนี่ยปั๊มเขา ใส่ปั๊มหกพันหก ยกหางนี่บ่ค่อยได้เร่งครับ แห้งครับ นี่ครับ ภาพรวม ยางหน้า สิบสองจุดสี่ขอบยี่สิบสี่ครับ ยางหลัง สิบแปด สิบแปดจุดสี่สามศูนย์ครับ ถือว่าใส่ดีใส่ทนครับคันนี้ แปลงมา ซ่อมว่าแม่นเบิดทั้งคันแหละนะครับซ่อมเอง เห็นมาจะอยู่น้ำผมมา ใส่ครับอยู่ครับใส่ไถปลูกอ้อยนี่นะครับ งานหลักเพิ่น ไถปลูกอ้อย ปรับน้าจังซี่ครับ นี่ครับ ผมมักฟอร์ดย้อนว่าอะไรมันบ่อืดครับ บ่ได้สั่งบ่ได้รอครับ ไปร้านอะไรได้รถครับมักตัวใด ตัวใดเสีย หาง่ายครับ หลายคนเพิ่นอยาก เห็นว่าซั่นครับ ฟอร์ดห้าพัน หกแปดสองเพลาเป็นจังไดครับเป็นจังซี่ครับหน้าตา นี่ครับ ถือว่าใส่ดีครับใส่ทนครับ ก็ยังพี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละครับ ไปก่อเพลาหน้าย้อนว่าดินมันเหนืดๆเป็นตมเป็นเลนนี่เพลาเดียวลงยากครับไปยาก ค่าติดครับ ใช้สองเพลาเข้าไปติดไอ้กอเพลาหน้าเข้าไปนี่บ่ย่านครับ หางสามกระไทเลิกครับเพราะมันบ่ฟรีถิ่มครับ มันไปเรื่อยๆครับมันขับเคลื่อนสี่ล้อมันบ่ฟรีคือเพลาเดียวเนาะ เพลาเดียวฟรีครับไปยาก บืดแปรตายครับ เวทกระถอดออกครับ เพราะว่ามันก่อเพลาหน้ามาแล้วมันบ่ค่อยฟรีครับมัน ก็บ่ฟรีเลยล่ะครับแถวบ่ฟรีเลยล่ะครับ ประหยัดน้ำมันพร้อมครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับใช้ได้ ช่องฮอนรถไถซิ่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮอนรถไถซิ่งนำแน่เด้อครับ